คนที่เป็นคือนายต่างหากสี
อ๋อ
เฮ้ย
ฟ้า
ฮะ
บ้าเกินไปแล้วจริงๆแล้วนะสีส้มอะไรเป็นคนฆ่านะ
จริงเหรอเนี่ย
ไม่ฉันไม่ได้ทำนะ
ใช่ใช่ในฆ่าด้วยธนู
ฮะธนู
เป็นไปได้ไง
ถ้าไม่เชื่อก็ลงไปดูก็ได้นะ
อีบ้า เอ้ย
ตามเข้ามา
สีส้มได้ทำจริงเหรอ
ฉันไม่ทำเพื่อตัวเองหรอกนะคอยดูนะสีขาว
นี่ไงหลักฐานมันตำตา
ฮะเป็นไปไม่ได้นะ
นี่มันอะไรเนี่ย
สีส้มนี่นายอ่า
ฮะ อะไรเนี่ยทุกคน
หลักฐานชัดเจนเลยล่ะสีส้ม
จะไม่ได้ทำนะ
นี่นายทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
ไม่ได้หรอกเพื่อนเราออกไป
นี่นายฆ่าเพื่อนตัวเองเหรอ
งั้นเราขึ้นไปด้านบนกันเถอะโหสีส้มขอโทษนะเพื่อน
ไม่นะจะไม่ได้เป็น เราต้องออกเดินทางต่อใช่ใช่ออกเดินทางต่อขอโทษนะสีส้มเราต้องไปแล้วล่ะ
เฮ้อ เฮ้อได้สองคนเลยโคตรดีเงียบๆเอาไว้จะดีกว่านะสีดำอ๋อได้สิ
เหมือนฉันจะได้กลิ่นขม้งขม้งนะ
เป็นไปได้ไงนี่คือยานของเรา
ใช่เลยอ่ะ
เจ๋งเจ๋วมากอ่ะ
อ้าวเฮ้ยนี่พวกแกนะไม่ได้นะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยหาม
เจ็บจังเลย
เออนี่แกไม่ใช่
เงย
impostor เหรอ
มันหลบอยู่หลังฉันแล้วเฮ้ย
นี่แกเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ยนายแก
อย่างนี้ก็เข้ามาสิว่านี่ฮ่าป้องได้เว้ย
ช่วยกันช่วยกันเพื่อนเมื่อกี้นายทำอะไรนะ
รีบไปช่วยเพื่อนเร็ว
บ้าเอ้ยแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย
ฮะมันอยู่ตรงแล้ว
ฮ่าเป็นไงล่ะแกเฮ้ย
โผล่มาก่อนแล้ว
ไอ้พวกบ้าเอ้ย
อะไรเนี่ยต้องระวังแล้วเว้ย
ต้องตามมันไว้แล้ว
บ้าเอ้ยมันเยอะเกินไปต้องเจออย่างนี้ฮ่าฮ่ามาเลย
อัดมาเลยเพื่อน
ไม่ธรรมดานี่แกนะ
เกินไปแล้วนะแกน่ะมันโถยมันสู้ๆสิขาวเดี๋ยวฉันช่วยอีกแรงนะ
เออมันแข็งแกร่งมากเลยอ่ะ
สวยเลยเพื่อนทีนี้แหละเอาเลย
นี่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 
เราจะช่วยอีกแรงนะ
นี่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 มันเลย
โอ้ยจะทำการป้อนได้
แล้วก็ทำการปิดฉาก เอาเลย
สำเร็จแล้ว
ใช่เลย
พวกเราทำสำเร็จแล้ว
ใช
จอต้องมา
่